สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี สนับสนุนคนดีสังคมดีโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือกันในสังคมประเทศ ช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ เรายังพาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามความคืบหน้านะคะ การก่อสร้างพระเมรุมาศเพื่องานพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันต่อนะคะ ความคืบหน้าจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมค่ะ
ความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาศเพื่องานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชล่าสุดคืบหน้าเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์รองนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาศวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนและวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีอธิบดีกรมศิลปากรรายงานความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาศว่าภาพรวมการก่อสร้างขณะนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นบุษบกทั้งเก้ายอดที่ทำการติดตั้งองค์ประกอบแล้วรวมถึงฝ้าเพดานภายในบุษบกประธานตกแต่งแล้วเสร็จเช่นกันและผนังภายนอกของบุษบกประธานและหอเปลื้องพระที่นั่งทรงธรรมและส่วนหน้ามุขประธานและโถงกลางรวมถึงปีกอาคารทั้งหมดตกแต่งแล้วเสร็จ และวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ณ มณฑลพิธีด้านหน้า โรงราชรถ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธีบวงสรวงการอัญเชิญราชรถและพระยานมาศหลังการบูรณปฏิสังขรณ์ออกจากโรงราชรถ ซึ่งทำพิธีบวงสรวงโดยพระมหาราชครู พิธีศรีวิสุทธิคุณประกอบพิธีบูชาฤกษ์ไหว้ครูอาจารย์ บุรพมหากษัตริย์ และอัญเชิญราชรถและพระยานมาศเคลื่อนออกจากโรงราชรถ โดยเคลื่อนขบวนรถและพระยานมาศตามลำดับจากราชรถปืนใหญ่ ราชรถน้อย และพระมหาพิชัยราชรถ
วันนี้ก็ได้เห็นความพร้อมของ เรียกว่าประชาชนชาวไทยกันนะครับ ทุกคนได้ร่วมกัน ทำถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าวันนี้ก็ ราชรถราชยานแล้วก็ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ย สำเร็จเรียบร้อยก็มีการบวงสรวงเพื่อใช้งานเรียบร้อยท่านนายกก็กรุณามาเป็นประธานนะครับก็ทุกคนก็ได้เห็นความสวยงามความประณีตนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยในวันที่สิบ ตุลาเนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์หมดนะครับ
ช่วงสังคมและแบ่งปัน เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบรรยากาศประสบนิกรชาวไทย เข้ากราบสักการะถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันที่ ห้า ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่สำนักพระราชวัง อนุญาตให้ประชาชนเข้ากราบสักการะถวายบังคมพระบรมศพเป็นวันสุดท้าย ก่อนปิดพระบรมมหาราชวังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เพื่อเตรียมสถานที่สำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพโดยในวันสุดท้ายมีประชาชนจำนวนมากกว่า แปดหมื่น คน ได้เดินทางเข้ากราบสักการะพระบรมศพ ด้วยน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ โดยยอดรวมการเข้ากราบสักการะถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ภาพรวมมีทั้งหมด สิบสองจุดเจ็ด ล้านคนค่ะ
คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของคุณผู้ชมค่ะ
ท่านจะต้องทำความคิดและจิตใจให้เปิดกว้าง แต่หนักแน่นมีเหตุผล มีวิจารณญาณ พร้อมกันนั้นก็ต้องมีความจริงใจเห็นใจ และเมตตาปรองดองกัน โดยถือประโยชน์ส่วนรวมร่วมกัน เป็นวัตถุประสงค์เอก ที่สำคัญอีกข้อหนึ่ง จะต้องพยายามขจัดความดื้อรั้น ถือตัว ความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนน้อย ออกให้ได้ ไม่ปล่อยให้เข้ามาครอบงำทำลายความคิด จิตใจที่ดีงามของตนแล้วท่านจะสามารถปฏิบัติการงานทุกอย่างได้ด้วยความราบรื่น เบิกบานใจ อย่างมีประสิทธิภาพ และประสบผลสำเร็จตามที่ปรารถนาทุกสิ่งในที่สุด พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
การให้และการแบ่งปันนะคะ เราสามารถทำได้เลยค่ะ คนดีสังคมดีวันนี้นะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่เวลา สิบสามนาฬิกาทางททบห้า สำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ